นี่เราไปนั่นมาขุดร่องท่อปลาครับ เราไปเจอลูกหนูส่วนแม่มันอะไม่รู้อยู่ไหนครับ
เจอแต่ลูก
เดี๋ยวจะลูกมันมาก็ต้องเก็บเอามาเลี้ยง นี่กำลังป้อนนมอยู่อันนี้เป็นซีแหลกครับ
ดูเลยกินแซ่บมาก ดูดิ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นหนูใหญ่เพราะว่ายังไม่ลืมตาขนขึ้นหน่อยเดียวอะตัวยังใหญ่แล้วอะ
แค่เอานมไปจูบปากมันก็อาปากแล้ว
อย่างเงี้ยรอดแน่นอนครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่เราก็ต้องเลี้ยงในหม้อครับ
ฮะ ไม่ได้แล้วพี่หนูอุตส่าห์เลี้ยง
ไม่ถ้าตัวใหญ่ไง มันจะพูดตัวเมียเนี่ยอ่ะ
มันมีน้ำหนักด้วย
กินใช่ไหม ดูดจุ๊บๆเลย
มันหิวมันอะ ก็มันทำท่าเจ็บๆตั้งแต่ตอนเย็นแล้วที่หนูเอามันใส่กรงอะ
ดูดิน้องแบงแม่ยาเป่า ดินนึกติดดินติดเต็มมันเนี่ย
น่าสงสารมัน
แต่มันไม่น่าจะมีตัวเดียวหรอกแต่ คนขุดอะคนขับอะเขาเห็นตัวเดียว
เจอตัวเดียว
เจอตัวเดียว
เห็นตัวเดียว แขนขาใหญ่มาก
ใช่
ดูดิ กินแซ่บเลย เฮ้ยหมดแล้วเดี๋ยวให้ใหม่ กินง่ายมากอะ แล้วลิ้นยังใหญ่เลยเนี่ย
หนูใหญ่
ดูดิมันแลบออกมาเนี่ย
แป๊บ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  ให้กินให้อิ่มเลย
นี่ ลิ้นยังใหญ่เลย
วันแรก เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าวันต่อไปจะมีพัฒนาการขนขึ้นอะไรยังไงครับ กินได้งี้ชื่ออะไร บุญรอด
ชื่อเก่ง
เก่งจริงๆเลยนะมึงเนี่ยที่รอดเนี่ย
มากินแล้ว
อิ่มแล้วไง
ถ้าป้อนเยอะก็กลัวสำลักมันต้องป้อนบ่อยๆทีละหน่อยละหน่อยเนี่ยเช็ดปากเช็ดปาก
ต้อง ไหน ไปละไปละ
เมื่อกี้มันเอาสองตีนเช็ดปากอยู่
นอนแล้ว พอแล้วลำไส้น้อยเดี๋ยวให้กินใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็นอนให้มันกินใหม่
เนี่ยเช็ดปากเช็ดปาก
เจ็บปาก
เช็ดปากเลียขา หมดเออเลีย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 
พอลืมตาแล้วต้องสอนมันอาบน้ำนะ
แล้วจับอาบน้ำ
แต่ที่เคยเลี้ยงมันก็ไม่เหม็นนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นสาบอย่างพี่น้ำไม่อาบ มันคำอ่ะมันยังไม่อิ่มแน่เลย